สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ Street Twin เก้าร้อย นะครับผม คันนี้เนี่ยมีแต่งของเดิมมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าให้เรามาแก้ทรงใหม่ครับ นี่ฮะให้ดูนะครับ เดิมเนี่ยลูกค้าคันนี้ไม่ตัดท้ายนะครับ เขาไปใส่ตัวบังโคลนสั้นมาให้เราแก้เรื่องของเบาะให้นะครับ แล้วก็ที่เหลือ เราลุยต่อให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้อฮะ เปลี่ยนจากล้อแม็กนะครับ เป็นล้อซี่ลวดนะฮะขอบ สิบหก หน้าหลังนะครับ แล้วก็ใส่ยางเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าหลังเลย นี่ครับ เปลี่ยนล้อนะครับ โซ่สเตอร์ ท่อ ท่อเป็นซาร์ดนะครับ เดิมเนี่ย ก็เป็นท่อซาร์ดนี่แหละ แต่ว่าเราเก็บสีดำให้เป็น ceramic coat ให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ชุดบนนะครับ เปลี่ยนฝาถังน้ำมันนะครับ เปลี่ยนแฮนด์ ขยายแผงคอใส่ชุดเรือนไมล์แต่งนะครับ แล้วก็มุมนี้จะเห็นชุดไฟหน้า ขาจับไฟหน้าใหม่นะครับ แล้วก็พอเป็นสเต็ปล้อโตเนี่ยแผงคอจะกว้างเห็นไหมฮะคุณผู้ชม เราก็ต้องเปลี่ยนบังโคลนหน้าใหม่ ทำขาบังโคลนใหม่ด้วย เพื่อให้ใส่ยางหน้ากว้างได้ ลักษณะแบบนี้นะครับ มุมหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ ทรงรถมันก็จะดูแบบว่าแน่นๆ ป้อมๆ แบบนี้นะครับ ถังน้ำมันยังเป็นถังน้ำมันเดิมอยู่นะครับ ถังน้ำมันของ Street Twin แต่ว่าเรือนไมล์เราเปลี่ยนใหม่ฮะ ใส่เป็นตัวของ Moto Gadget เข้าไปนี่ฮะ หล่อๆเลยครับ ดูมุมท้ายกันหน่อยนะครับ เวลามองมุมนี้เนี่ยพอใส่ยางใหญ่เนี่ยมันก็จะดูแบบ น่าขี่มากขึ้น ตัวนี้เน้นขี่ถนน นะครับ โอ้โห หล่อๆ สีดำแดงโทนนี้ก็สวยดุเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจอยากทำสเต็ปนี้ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับผม ไม่ว่าจะเป็น หารถให้พร้อมแต่งหรือมีรถอยู่แล้วส่งมาให้เราแต่งก็ได้นะครับ เนี่ย ให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะส่งเจ้าของได้เลยครับ